อุเบกขาที่มีประเภทต่างกันอาศัยอารมณ์ต่างกันก็มี อุเบกขาที่เป็นประเภทเดียวกันอาศัยอารมณ์เดียวกันก็มี อุเบกขาที่มีประเภทต่างกันอาศัยอารมณ์ต่างกันก็มีเป็นอย่างไร คือ อุเบกขาในรูปก็มีอุเบกขาในเสียงก็มี อุเบกขาในกลิ่นก็มี อุเบกขาในรสก็มี อุเบกขาในโผฏฐัพพะก็มี อุเบกขาในธรรมก็มี นี้จัดเป็นอุเบกขาที่มีประเภทต่างกัน อาศัยอารมณ์ต่างกัน อุเบกขาที่เป็นประเภทเดียวกัน อาศัยอารมณ์เดียวกันเป็นอย่างไร คือ อุเบกขาที่อาศัยอากาสานัญจายตนะก็มี อุเบกขาที่อาศัยวิญญาณัญจายตนะก็มี อุเบกขาที่อาศัยอากินจัญญายตนะก็มี อุเบกขาที่อาศัยเนวสัญญานาสัญญายตนะก็มี นี้จัดเป็นอุเบกขาที่เป็นประเภทเดียวกัน อาศัยอารมณ์เดียวกัน ในอุเบกขาสองประการนั้น เธอทั้งหลายอาศัยพึ่งพิงอุเบกขาที่เป็นประเภทเดียวกัน อาศัยอารมณ์เดียวกันแล้วจงละ จงก้าวล่วงอุเบกขาที่มีประเภทต่างกันอาศัยอารมณ์ต่างกันนั้นเสีย การละ การก้าวล่วงอุเบกขานี้มีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายอาศัยพึ่งพิงอตัมมยตาแล้ว จงละจงก้าวล่วงอุเบกขาที่เป็นประเภทเดียวกัน อาศัยอารมณ์เดียวกันเสีย การละการก้าวล่วงอุเบกขานี้มีได้ด้วยอาการอย่างนี้ คำที่เรากล่าวแล้วว่าในสัตตบทสามสิบหกนั้น เธอทั้งหลายอาศัยธรรมนี้แล้วจงละธรรมนี้เสีย ดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว คำที่เรากล่าวแล้วว่า พึงทราบสติปัฏฐานสาม ที่พระอริยะเสพ ซึ่งเมื่อเสพ ชื่อว่าเป็นผู้สอนควรเพื่อสั่งสอนหมู่ เพราะอาศัยเหตุอะไรเราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น ภิกขุทั้งหลาย ผู้สอนในโลกนี้ เป็นผู้อนุเคราะห์แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดู จึงแสดงธรรมแก่สาวกทั้งหลายว่า นี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่เธอทั้งหลาย นี้เป็นไปเพื่อสุขแก่เธอทั้งหลาย สาวกทั้งหลายของผู้สอนนั้น ย่อมไม่ฟัง ไม่เงี่ยโสตสดับ ไม่ตั้งจิตรับรู้ และประพฤติหลีกเลี่ยงคำสอนของผู้สอน ในข้อนั้น ตถาคตไม่มีใจยินดี ไม่ชื่นชม และไม่ถูกรั่วรด มีสติสัมปชัญญะอยู่ ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่า สติปัฏฐานประการที่หนึ่ง ที่พระอริยเสพ ซึ่งเมื่อเสพ ชื่อว่าเป็นผู้สอนควรเพื่อสั่งสอนหมู่ อีกประการหนึ่ง ผู้สอนเป็นผู้อนุเคราะห์แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูจึงแสดงธรรมแก่สาวกทั้งหลายว่า นี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่เธอทั้งหลาย นี้เป็นไปเพื่อสุขแก่เธอทั้งหลาย สาวกทั้งหลายของผู้สอนนั้น บางพวกไม่ฟังไม่เงี่ยโสตสดับ ไม่ตั้งจิตรับรู้และประพฤติหลีกเลี่ยงคำสอนของผู้สอน บางพวกฟังด้วยดี เงี่ยโสตสดับ ตั้งจิตรับรู้ ไม่ประพฤติหลีกเลี่ยงคำสอนของผู้สอน ในข้อนั้น ตถาคตก็ไม่มีใจยินดี ไม่ชื่นชม ไม่มีใจยินดีก็มิใช่ไม่ชื่นชมก็มิใช่ เว้นความมีใจยินดีและความไม่มีใจยินดีทั้งสองอย่างนั้นแล้ว จึงเป็นผู้วางเฉย มีสติสัมปชัญญะอยู่ ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่า สติปัฏฐานประการที่สอง ที่พระอริยเสพ ซึ่งเมื่อเสพชื่อว่าเป็นผู้สอนควรเพื่อสั่งสอนหมู่ อีกประการหนึ่ง ผู้สอนเป็นผู้อนุเคราะห์แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูจึงแสดงธรรมแก่สาวกทั้งหลายว่า นี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่เธอทั้งหลาย นี้เป็นไปเพื่อสุขแก่เธอทั้งหลาย สาวกทั้งหลายของผู้สอนนั้น ย่อมฟังด้วยดีเงี่ยโสตสดับ ตั้งจิตรับรู้ ไม่ประพฤติหลีกเลี่ยงคำสอนของผู้สอน ในข้อนั้นตถาคตมีใจยินดีชื่นชม และไม่ถูกรั่วรด มีสติสัมปชัญญะอยู่ ภิกขุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าสติปัฏฐานประการที่สามที่พระอริยเสพ ซึ่งเมื่อเสพ ชื่อว่าเป็นผู้สอนควรเพื่อสั่งสอนหมู่ คำที่เรากล่าวแล้วว่า พระอริยเสพธรรมคือสติปัฏฐานสาม ซึ่งเมื่อเสพชื่อว่าเป็นผู้สอน ควรเพื่อสั่งสอนหมู่ดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว คำที่เรากล่าวแล้วว่า พระอริยะนั้นอันเราเรียกว่าเป็นสารถีผู้สามารถฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยมกว่าอาจารย์ผู้ฝึกทั้งหลาย เพราะอาศัยเหตุอะไรเราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น ภิกขุทั้งหลาย ช้างที่ควรฝึกอันควานช้างบังคับให้วิ่ง ย่อมวิ่งไปสู่ทิศเดียวเท่านั้น คือทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ หรือทิศใต้ ม้าที่ควรฝึก อันคนฝึกม้าบังคับให้วิ่ง ย่อมวิ่งไปสู่ทิศเดียวเท่านั้น คือ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ หรือทิศใต้ โคที่ควรฝึก อันคนฝึกโคบังคับให้วิ่ง ย่อมวิ่งไปสู่ทิศเดียวเท่านั้น คือ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ หรือทิศใต้ แต่บุรุษที่ควรฝึกอันตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะสอนให้วิ่ง ย่อมวิ่งไปได้ตลอดทั้งแปดทิศ คือ ผู้มีรูป ย่อมเห็นรูปทั้งหลายได้ นี้เป็นทิศที่หนึ่ง ผู้มีสัญญาในอรูปในภายใน ย่อมเห็นรูปทั้งหลายในภายนอกได้ นี้เป็นทิศที่สอง เป็นผู้น้อมใจว่างามทั้งนั้น นี้เป็นทิศที่สาม เพราะก้าวล่วงรูปสัญญา เพราะดับปฏิฆสัญญา เพราะไม่ใส่ใจนานัตตสัญญาโดยประการทั้งปวง จึงบรรลุอากาสานัญจายตนะอยู่ ด้วยการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สิ้นสุด นี้เป็นทิศที่สี่ เพราะก้าวล่วงอากาสานัญจายตนะได้โดยประการทั้งปวง จึงบรรลุวิญญาณัญจายตนะอยู่ ด้วยการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุด นี้เป็นทิศที่ห้า เพราะก้าวล่วงวิญญาณัญจายตนะได้โดยประการทั้งปวง จึงบรรลุอากินจัญญายตนะอยู่ ด้วยการทำในใจว่าอะไรอะไรก็ไม่มี นี้เป็นทิศที่หก เพราะก้าวล่วงอากินจัญญายตนะได้โดยประการทั้งปวง จึงบรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะอยู่ นี้เป็นทิศที่เจ็ด เพราะก้าวล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะได้โดยประการทั้งปวง จึงบรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ นี้เป็นทิศที่แปด ภิกขุทั้งหลาย บุรุษที่ควรฝึก อันตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะสอนให้วิ่ง ย่อมวิ่งไปได้ตลอดทั้งแปดทิศ คำที่เรากล่าวแล้วว่า พระอริยะนั้น อันเราเรียกว่าเป็นสารถี ผู้สามารถฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยมกว่าอาจารย์ผู้ฝึกทั้งหลาย ดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว เจริญสติปัฏฐานสี่ เพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ ภิกขุทั้งหลายโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ห้าประการเป็นอย่างไร คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส กามฉันทะ พยาบาท ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการ ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงเจริญสติปัฏฐานสี่ เพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการเหล่านี้ สติปัฏฐานสี่เป็นอย่างไรคือ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงเจริญสติปัฏฐานสี่เหล่านี้ เพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการแล